ก็เลยว่าเรื่องแดนเซอร์ล่ะ หมู่บ้านนี้ นั่น ที่ว่าเป็นหยังคือถือไม้สินาเพิ่นมาขอโทษเรื่องหยัง บาเนียน ก็เลยว่า จะสิมาบอกเพราะว่า ทุกอย่างก็โอเคเลยอะไงพี่น้องมันก็ดีทุกอย่างแล้ว คือที่บ้านข่อยวีนน่ะล่ะข่อยจมมาล่ะข่อยจมข่อยกราบ ข่อยจมข่อยกราบ ความหวังดีพี่น้อง เวลาข่อยสอนคนนี่ข่อยสิสอนให้แบบว่า ให้มันตื่น ให้มันตื่นให้มันบืนให้มันเบิกบานข่อยสอนคนนี่ข่อยสอนให้ตื่นเบิกบาน ข่อยสอนคนนี่ข่อยสอนให้ตื่นเบิกบานให้แบบอุ้ยกูต้องตื่นแล้วกูต้องลุกแล้วสินะ มาที่นี่ เรื่องมีอยู่ว่า วันที่ว่าไปเล่นอยู่อันวันที่ว่าไปแสดงอยู่อัน ชลบุรีอำเภอหนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่ไปแสดงอยู่อำเภอหนองใหญ่โตเกียวมิวสิกไปเบิดวงไปเต็มวงมงกุงเต็มวงมงกุงไปซ้อมกันเมืองเกือง พากันไปอัน เบิดวงไปซ้อมตั้งแต่อัน 4-5 โมงแรกนี่แหละอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีคนหลายคนเต็มงานเลยพี่น้อง คนเยอะมากกว่านั้นแบบขี้ตุ่มก็เยอะแต่ว่าคนแห่กันมาดู คนแห่กันมาดูทั้งแบบ อำเภอมาทั้งอำเภอแบบจริงๆอ่ะ แล้วมันคนเต็มไปหมดเลยสังกะสีอ่ะ แล้วมันเป็นงานผลไม้ ทีเนี้ย วันนั้นอ่ะเราก็ check sound ปกตินี่แหละ ทีเนี้ยพอเช็คเสร็จปุ๊บก็เลยกลับห้องกันไปแต่งหน้าแต่งอะไรก็พากันออกมา บาเนียน กำลังสิขึ้นแสดงเนาะ กำลังจะขึ้นแสดง กำลังจะเปิดไมค์แล้วนะ กำลังจะเปิดไมค์เตรียมตัวแสดงตุ้มตั้มมาเรื่องกำลังจะโอ้ยเปิดตัวทีมงานโตเกียวมิวสิกนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จีน่า ขึ้นบึ้ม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 ขึ้น บึ้มบั้มขึ้น ข้าวหนึ่ง ติงตังมากว่ะมีติงตังมากว่ะ บอส แดนเซอร์บ่ได้เอาสุดจะมาแล้วสั้น คือจะไม่ชุดเปิดตัวสันมานี่ไม่ใช่นะ คือจะไม่ชุดเปิดตัวสัน เอาละเด้อมาใช่ละ สุดพื้นมีครบทุกสุดสุดกูก็บ่มีมือนี่ ทุกคนหลายๆขนาดมือนี่ ไม่ใช่ละ ศูนย์หมดแล้วที่ศูนย์อันนี้บอกแล้วมันจบไปแล้วแต่ว่าพูดขำๆน่ารักน่ารักให้ฟังเรื่องราวแบบ อุปสรรคฝ่าฟันของโตเกียวมิวสิกแต่ละวัน มันลืมมาจากไหนคือหูว่ามือนี่ต้องเปลี่ยนต้องมีชุด บอสคือต้องเปลี่ยนชุดไหมใช้ชุดซ้ำก็ได้ ฉันเป็นคนมาอลังการอยู่แล้วฉันเป็นคนมาแบบเต็มที่กับ FC อยู่แล้วนะ เสื้อไผ่อะนะ ฉันจะลงแรงกลุ่มมา ทำไมวันนี้มีชุดฉันไปไหน ประมาณสิละ ชุดแดนชุดเปิดตัวบอสหัวหน้าเพื่อนทีมงานนี่ยูไซประมาณสิละ ประมาณสิละ บอสตอบจักคน บอสตอบจักคน บอสตอบจักคนพี่น้องบอสตอบจักคน ข่อยก็เลย ลงแอร์กลุ่มมา ตอบมาด้วยชี้แจงมาด้วย ชุดเปิดหัวหน้าไปอยู่ไหน ปัจจุบัน ซักบ่ทัน ลืมซัก ผู้หนึ่งกะ ซักแล้วผู้หนึ่งกับพานได้ซัก สุดเบิร์ด อันเบิร์ดอันนี้เบิร์ด เขาก็ระเบิดลงหลังหันตึ้มไงหนึ่งเขาก็เอิญหัวหน้าสุดแดนเซลมาคุย ทำไมถึงมันพลาดได้ ถึงพลาดก็ไม่ควรที่จะพลาดเพราะวันนี้คนมันเยอะถึงคนมันน้อยก็ต้องห้ามพลาดแต่วันนี้คนเยอะฉันศูนย์แทนที่ฉันจะได้โชว์แบบว่าอันนี้ที่ฉันเตรียมมา ฟูไหนก็แต่ว่าก็จะแสดงปกติไปคือเก่าบ่ได้เป็นอย่างเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าคำพูดได้ฟังที่มันเกิดขึ้นกับอุปสรรคแต่ละวันโตเกียวหันษา โตเกียวหันษาตูปลา หันษา ข่อยรู้แล้วกลมปุ๊บ แดนซื้อพากันตึงเครียดแล้วบอสศูนย์แล้ว บอสศูนย์แล้ว บอสศูนย์ ข่อยกันหูยุปลาข่อยศูนย์ แดนเซอร์กับหูว่าข่อยศูนย์ซุ่มเนี่ยข่อยบ่เคยศูนย์ปานนี้หมู่บ้านก่อนข่อยศูนย์ที่สุดแล้ว มือที่ข่อยนั่นแหละคือข่อยศูนย์ที่สุดแล้วปกติข่อยบ่เคยลงไปว่าน้องแดนเซอร์เทียเด้ เรื่องอะไรนี้นะข่อยสิผ่านไปตลอดโกกีไปแจ้งน้องแดนเซอร์คนที่ไปแจ้งคนนั้นไปแจ้งคนที่ไปคุยบอสไม่คุยเพราะบอสมีงานเยอะมากมายบอสจะสั่งงาน1 2 3 4ไว้ขึ้นมาอาทิโท ขันไม่ความสำคัญของงานบอสนี่ผู้ใดเสียความสำคัญตอนนี้ฉันมาสิละ บอสได้ฉันมาสิละ พิษตับแล้วมือนี่ฉันว่า พิษตับกูแห้งแล้วมือนี่ลืมสุดกูว่าสิฉันจะมา ฉันเห็นงานมือละ100เมนูนี่ฉันคือบ่เพชรเคยลืมสุดจักเทีย ฉันเห็นงานเช้าเที่ยงเย็นเย็นเที่ยงเช้าดึกตี 1ตี 2ตี 3 6 โมงเช้า ฉันก็ไม่เคยลืมอะไรเพราะว่าฉันมีคนเตรียมให้ เท่านั้นล่ะ ตื่นขึ้นมาก็ได้เป็นนันดอกมาลาดวงดอกไม้มาลาดวงดอกไม้ ก็เลยมาหาบอลก็เลยเป็นใบมาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้ขอโทษครับมันแม่ ตัวเกี่ยวแม่ตัวเกี่ยวตู้ปลาน่ะแม่ ก็เลยเป็นตัวเกี่ยวมาลาดวงดอกไม้ขอโทษครับขอโทษครับพวกเราจะแก้ไขไม่ทำอีกแล้วมันแม่นึกออกบอ นึกออกบอ เพราะว่า ลงหามาฉันบอกเลยฉันขี่รถตู้ฉันหนีเลยฉันขี่รถตู้ฉันบอกเลย ผิดตาฉันแห้งแต่ว่า เป็นยังที่ว่าดูใช้เรื่องสุดใช่ไหมสิล่ะมันอย่างนักหนาเรื่องสุดนี่ สุดไรเนาะ บอกมันเป็นร้อยรอบแล้วเรื่องสุดนี่ ให้การตารางเว้นกันซักดูแลซอยกันสุดกับสุดเจ้าของใส่ หำกับกินหำเจ้าของ เงี้ยกับเงี้ยเงี้ยหำเจ้าของไข่หำเจ้าของย่อยต้องการอภัยสิซักให้ถูอยู่นั่นทันดอกก็เลย อันนั้น จมก็เลยจม ส่งแม่กับเจ้าของแม่เงี้ยกับเงี้ยงามยิ้มด่าเจ้าของแม่ไหลลงหันแม่ซักเอาหันตัว สี่หาตัวหนึ่ง มันบอกเลยไปบอกโดดแม่น้ำโขงดอกซักเสือพาไปซื้อ ก็เลยจม ก็เลยตื่นขึ้นมาก็เลยเป็นคลิปมาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชาองค์พระพุทธบูชาองค์พระธรรม ก็เลย เดี๋ยวล่ะมันหัวจัก อันนี้แต่ว่าอย่าเป็นบ่อย บอสมาแนวตลกอะจริงนะ บอสมาตลกแต่ว่าถ้าบอสตลก ตลกด้วยแต่บอสมันจะมีสอดแทรกความจริงจัง บอสบีนี่คือ บอสเมาไหมเนี่ยไม่เมาไม่ได้กินแอลกอฮอล์อะไรเลย ไม่ได้กินแอลกอฮอล์อย่างไม่ได้กินอะไรเลยจ้า ตอนนี้ไม่ได้เมาอะไรเลยไม่ได้กินอะไรเลย กินไม่อะไรทั้งสิ้นเพราะเพิ่งมาจากทำงาน แล้วก็มาไลฟ์สดโซลี เบ้าแต่ว่าผมมันเป็นปึกซึกมาเลยดูคือยังคนง่วงนอนอยู่เสือเพิ่งตื่นนอนแต่นอนมาตามทาง นอนมาตามทางต้องมีคนดูแลใช่ไหมให้เดินเสือ ไม่ต้องดูแลตัวเอง เพราะให้คนอื่นเคยให้คนอื่นดูแลแล้ว ถึงแม่เพื่อนดูแลเสื้อผ้ามันกับบอลยัดใส่ตะกร้าคือเก่า นึกออกป่ะเพราะเราดูแลตัวเองดีที่สุดเขาประชุมกันแล้วเขาจะดูแลตัวเอง เสื้อผ้าหน้าแพรวในเสื้อเนี่ยเขาจะดูแลเจ้าของเขาประชุมแล้วเขาเข้าใจกันแล้วคุยกันอีกปีนึงแล้ว การเปรียบเทียบแล้วเนี่ยปีนึงแล้วเรื่องกันไม่ได้เรื่องไม่เรื่องเก่าก็ได้โซเลเรื่องมาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้แผ่บูชาเห็นไหมบ้านนี่ไหม ผมก็เลยโอ้ <laughs> เลยหัว กระซอนอวาลา งานมันหลายก็เข้าใจแต่ว่ายิ่งงานมันเยอะมันต้องยิ่งตั้งใจ งานมันเยอะที่ต้องตั้งใจยิ่งเอาใจใส่ยิ่ง ต้องการพลาดกันอะไรเนาะพี่น้องเนาะข่อยเป็นคนตลกกันจริงแต่ว่าย่ำข่อยซีเรียสข่อยตับเดี๋ยวเด้อ ข่อยเป็นคนใจดีบ่ใจดีมากๆข่อยเป็นคนใจดีอยู่แต่ว่าข่อยใจดี1 2 3ปึ้งบายบาย เป็นคนใจดีก็จริงแต่ว่าข้อ1ข้อ2ข้อ3ข่อยจะเป็นคนที่ว่า1 1ปล่อยก่อนดูก่อน2ให้ปรับ3เอาปรับไม่ได้4บายบาย ขอเป็นสั้น